ครับพบกับผมเหมือนเดิมครับ นะครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อของกลุ่มลำกันครับคู่ที่สองระหว่างทีมสอมิตรยนต์พบหมูมนในเซตที่หนึ่งสอมิตรยนต์เป็นฝ่ายส่งลูกนักกีฬาลงสนามครับ
แอดมินรีชาร์ปครับ สอมิตรยนต์ครับฝั่งทางนี้นะครับฝั่งทางนู้น
สองทีมพร้อมเริ่ม
ทีมหมูม่นครับ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ บอยกระเลยตัดไป ยกเข้ามากล้าเชียงขวัญ โอ้โห
ออกสองมิตรยนต์ได้แต้ม
ลูกแรกเตะออกไปไหนครับพี่ก้าครับ
ลูกนี้กล้าเตะบล็อกนะครับทัดก็ออกนะครับ
สอมิตรยนต์ได้แต้มครับ
ตะกร้อสำรองครับ ศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ ไปแล้วครับ
ต่อวิยนเสิร์ฟนะครับ
เจ้าก๊อฟยกขึ้นมาพี่ก้าหมูม่นโอ้โห
ถ้าร้อยเอ็ดเตะไปแล้
หมูมนได้แต้ม
วนะฮะ
เตะหายเหมือนกันครับหนึ่งเท่าแล้วครับตอนนี้ครับหมูม่น
กล้าบอกลูกแรกลองเชิงนะหนีบล็อกนะครับตอนนี้เตะใส่บล็อกเลย
ครับมาเลยครับฝากเลยครับพี่เพชร
หนึ่งเท่า
มาเลยครับพี่ ครับครับแช่แช่นะพี่แค่นะ ก้าหมูม่น
อ่ะบอกให้
หมูมนได้แต้มเปลี่ยนทรง
ได้นะครับ
หมูม่นมาแล้วครับ
ก็สูสีนะครับ
ได้แต้มครับ
ชอบใครเล่นใครได้นะครับไม่ชอบก็สวนนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับหมูม่นตัดมาเอ้า
เสิร์ฟดี
หมูมนได้แต้ม
นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ก็เกิดแพ้หลังคอร์ดนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ
สอ สอมิตร ยนต์เป็นอะไรไปครับ
นะเอร้อยเอ็ดไม่แน่เมื่อกี้ก็แพ้ไปแล้วนะครับ
โอ้ บ่อยครับกักกันครับ
สามหนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับ
ก็ลูกกลมนะครับ
ว่าไง โตโอ้โห
ให้
สองมิตรยนต์ได้แต้ม
สอมิตรยนต์ได้แต้มครับ มาแล้วครับ
เป็นฝั่งนู้นส่งนะครับ
สาม สอง
สามสองครับ ชื่อหมูม่นไม่ใช่หมูนะครับ มันเป็นแค่ชื่อ
ลูกนี้นะครับ
สองมิตรยนต์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
ติดบล็อกนะครับ
โอ้โหสอมิตรยนต์ครับเตะดีมากๆครับตัวเล็กๆครับเจ้าโต้ โต้หนองย่าม้า หนองย่ามานะครับ
สามเท่า
สามเท่าครับ ตัดไปหนึ่ง สอง เก้าหมูโอ้
ลูกนี้พลัสนะครับ
ทัดครับ
โดน ตะกร้อโดนหน้าขวาผู้เล่นสองมิตรยนต์หมูมนได้แต้ม
หมูม้วนได้แต้มครับ
โดนเส้นผมเส้นที่สามนะฮะ
เอาแล้วครับ
สามสี่
สามสี่ครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสอมิตรยนต์โอ้ยปล่อยครับ
โอ้นะฮะ
สองมิตรยนต์ได้แต้ม
สอมิตรยนต์เอาคืนครับ
เพราะเราไม่เข้าใจกันนะครับเมื่อกี้ก็เลยแตกออกนะครับหมุน
เอสเหมือนกันครับคนละลูกครับ
ออกจากข้อหัก
มองเป็นหมูไม่ใช่หมูนะครับผม
สี่เท่า
สี่เท่าครับสอมิตรยนต์ ตัดไปเอาแล้วครับหมูม่นยกขึ้นมากล้าเชียงขวัญ
หมูมนได้แต้ม
เรียบร้อยครับ
เปลี่ยนส่ง
หมูม่นได้แต้มครับ
ราคาคุณจะต่อได้นะครับ
ห้าสี่
ห้าต่อสี่ครับ ตัดมาโอ้
ออก
ลูกนี้ออก
หมูม่นเสิร์ฟออก
มิตรยนต์ได้แต้ม
นะครับ
ครับลูกนี้
ราคาคุยกันได้นะครับต่อต่อจะเป็นเกมเป็นเซตก็ได้นะครับ ถ้าเซตนี้สักห้าร้อยนะครับน่าจะปิด
ห้าเท่า
ห้าเท่าครับสอมิตรยนต์ ว่าไงโอ้ยบอยกาฬสินธุ์แตกครับ
น้องบอยทำทำไมนะครับบอยแตกซ้ายนะ
หมูมนได้แต้ม
เอาละครับ
ครับ
หมูม่นได้แต้มครับ เอาละครับ ชื่อหมูม่นแต่ไม่ใช่หมูนะครับ
หก ห้า
หกห้า ยกเข้าไปเจ้าโต้โอ้โห
สองมิตรยนต์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
สอมิตรยนต์ได้แต้มครับโต้เตะดีจริงๆครับ โอ้โห
หกเท่า
หกเท่าครับ ตัดไปแล้วครับสอมิตรยนต์ หมูม่นทีมงานหมูม่น
อ่า สวยนะฮะวงสวยนะครับสำหรับนี้
ไม่ยอมเหมือนกันนะครับกล้าเคียงขวัญนะครับ
หก เจ็ด
อีกห้านาทีคู่สองนะครับ
หกต่อเจ็ด
มาวอร์มที่สนามได้เลยนะครับ สนามสองนะครับ
ยกหนึ่ง ยกสองปฏิเสธด้วยก้าหมูม่นก้าหมูม่นโอ้โ
หมูมนได้แต้ม
สนามสองนะครับผมนะฮะ
ห
เป็นคู่ไหนล่ะ
หก แปด
หกต่อแปดครับ ตัดไปหนึ่ง สอง สาม ว่าไงส้มหล่นหรือเปล่าเจ้าโต้ ไม่เหลือแล้วครับโอ้โห
สองมิตรยนต์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
เตะหายเตะหายครับมารยาทงามครับนักกีฬาหนองหญ้าม้าเรานะครับ ให้กำลังใจเด็กๆนะครับ
แปด เจ็ด
แปดต่อเจ็ด ตัดมาว่าไงบอยกาฬสินธุ์ยกเข้าไปเจ้าโต้เตะของโอ้โห
สนามสองนะครับสิงห์สนามวัดกับ
สองมิตรยนต์ได้แต้ม
ลุงโจรมวยป่านะครับลงมาเช็คสนามได้เลยนะครับสิงห์สนามวัดกับ
ไปไป สิงสนามวัดไปลงลุยตมไป
ลุงโจรมวยป่านะครับสนามสองนะครับ
ออกเข้า
ไปลุยตม ไปลุยตมไปลุยตม
ออก สองมิตรยนต์ได้แต้ม
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเช็คสนามนะฮะ save ตัวเองนะครับถ้าเราเตะได้เราเตะนะครับถ้าเตะไม่ได้ก็รอก่อนก็ได้นะครับ
แปดเก้า
ตากแดดนะครับข้าวเดียว โอ้
โอ้เตะดีนะครับลูกนี้เตะ
สองมิตรยนต์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
เตะดีครับเจ้าโต้ครับไม่รับครับ
สวย
เตะหนัก
เตะเหมือนตองร้อยเอ็ดเลยครับเตะท่านี้ต้องไม่พลาดนะครับต้องไม่พลาด
เตะหนักเตะแรงมารยาทงามครับ นักกีฬาหนองหญ้าม้าของเรานะครับ เยาวชนคนร้อยเอ็ด
สิบ แปด
สิบต่อแปด ว่าไง หมูม่น รู้จักกล้าเชียงขวัญหรือเปล่าโอ้โห
สองไม่ยนได้แต้ม
พี่กล้าเตะพลาดครับลูกนี้
นะเช็คสนามเลยนะครับว่าเตะได้ไหมนะครับสำหรับ ลูกโจรกับ
สิบเอ็ดแปด
ศรีสนามวัดนะครับ
สิบเอ็ดต่อแปดครับ ตัดไปพี่ก้าเอา
ดี
ลูกนี้ทำดีครับ
สองมิตรยนได้แต้ม
โอ
บอกมัน้ติดหนามมาเมื่อกี้เลยแต่ไม่ได้
พี่ก้าสงสัยเลยครับลูกนี้ เอาแล้วครับ
สิบสองแปด
สิบสองต่อแปดครับเจ้าโต้ตัดไป สอมิตรยนต์ว่าไง ยกขึ้นมาทีมงานหมูม่น โอ้กล้าเชียงขวัญ
หมูมันได้แต้มเปลี่ยนทรง เก้าสิบสอง
เก้าสิบสอง โอ้จะวัดหัวเน็ตเลยครับลูกนี้เจ้าก๊อฟครับ
สองมิตรยนได้แต้ม เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามตัดมา ต่อยกโต้ฟาดโอ้โหเรียบร้อยครับ
สองมิตรยนได้แต้ม หมูมันแต้มเดียวเกมนะครับ
หมูม่นแต้มเดียวเกมครับสอมิตรยนต์จะปิดเกมได้หรือไม่นะครับ
เก้าสิบสี่
เกมแรกว่าไง บอยกาฬสินธุ์ยกขึ้นโต้หนองย่าม้าติดเกี่ยว ต่อตามไปยกโต้ดาบสองไม่เหลือ
ห้าเกมนักกีฬาเส้นหลัง
ดีจริงๆครับเด็กคน
เกมแล้วนะฮะสำหรับสอง
เปลี่ยนได้
นี้นะครับ
มิตรยนต์ชนะนะฮะสำหรับเซตแรกไปแล้วนะครับ
เอาละครับเซตแรกนะครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งสองมิตรยนต์ชนะหมูมันด้วยคะแนนสิบห้าต่อเก้านักกีฬาพักครับ
สอมิยนชนะ
นักกีฬาพักนะฮะตามระเบียบนะครับ
หมูม่นไปด้วยสกอร์สิบห้าต่อเก้าครับเซตแรกครับ
เตะได้ไหมครับสนามสอง
สอมิยนเก็บไปก่อนครับ
ได้ไหม
เซตสองเริ่มแล้วครับทีมงานหมูม่นนะครับ นะ
ในเซตที่สองหมูมันเป็นฝ่ายส่ง
ไม่ใช่ นักกีฬาครับต้องสู้ให้ถึงที่สุดครับ
ของทีมพร้อมศูนย์ศูนย์
หมูม่นเจอกับสอมิตรยนต์ หมูม่นส่งก่อนเสือไปเซตสองว่าไง เจ้าโต้ฮึ่มโอ้โหระเบิดลงครับ
สองมิตรยนต์ได้แต้ม
โอ้ยก่อน ไปจบเกมนะ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่ง ว่าไงหมูม่น ตัดไปลูกที่สองว่าโต้โอ้โห
สองมิตรยนต์ได้แต้ม
ขึ้นไปอัดลงเลยครับ ระเบิดลงแล้วครับเจ้าโต้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ
ศูนย์สอง
ศูนย์ต่อสองครับตัดไปบอยกาฬสินธุ์เปิดหนึ่งเจ้าโต้ต่อยกโต้
สองมิตรยนต์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
สอมิตรยนต์ได้แต้มครับ
สนามสองนะฮะที่ทำการแข่งขันได้นะครับรู้สึกว่าอันตรายนะครับต้อง safety นักกีฬาเพราะว่าออกจากสนามปุ๊บนะครับเดินเข้าไปสนามจะทำเป็นลื่นทันทีเลยนะครับ
สาม
เดี๋ยว
ศูนย์
สนามวัดกับลูกโจรไปป่านะครับมาเตะสนามหนึ่งนะครับต่อยคู่นี้นะครับ
สามต่อศูนย์ครับ ตัดมาปึ๊บหนึ่ง ยกสอง ตีหัวโอ้โหพี่ก้าครับ
หมูมันได้แต้ม
เอาลูกเก๋ามาช่วยแล้วครับ
สามหนึ่ง
สามหนึ่งครับ ตัดมาหนึ่ง ตามยกเข้าไปพี่ก้าไอ้หัวอู้ติดเกี่ยว เอาระเบิดลงแล้วครับ
สองไม่จนได้แต้ม
ไม่ต้องรับเลย โอ้ ถ้าเล่นง่ายคือคือระเบิดลงทันทีนะครับ
สี่หนึ่ง
สี่ต่อหนึ่ง เตะขักเตะเนี่ยครับ
สิงห์สนามวัดกับจุดจุด
รู้จักกล้าเคียงขวัญหรือเปล่า
วอร์มที่สนามสองเลยนะครับวอร์มทำการวอร์มเลยนะครับเพราะว่ามาสนามหนึ่งก็ทำการแข่งขันเลยเลยนะครับผม
ออก สองไม่จนได้แต้มเปลี่ยนทรง
ขึ้นไป ปั๊บ หุ่นเหมือนพี่สมรสนะครับ
หนึ่งห้า
หนึ่งต่อห้าครับ ตัดไป หนึ่งโอ้ยปิ้นไปหน่อยครับเอาแล้วครับบอยกาฬสินธุ์ปิ้นครับ
มุมมนได้แต้ม
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
สองห้า
ดูนี้ดูนี้
สองต่อห้าครับ
ดูนี้คู่ดูนี้นะอย่าเตะก่อนนะมาสนามสองเลยดูนี้
ยกเข้ามาเจ้าโตเตะขวาเอาติดเกี่ยว ก้าหมูม้นว่าไงไอ้ครึ่งรอบเอา
ดูนี้ครับ
ไปเอามาที่ไหนจาก
มุมมนได้แต้ม
ต่อตะไคร้เหรอครับไม่ได้ครับลูกนี้นะครับเข้าป่าตะไคร้ไปแล้วนะครับ
สามห้า
สามต่อห้ายังไม่ยอมครับทีมงานหมูม่นครับ เอาเจ้าต่อยังเร็วเจ้าโต้เอาพลาดแล้วครับเจ้าโต้ครับ
มุมมนได้แต้มเปลี่ยนทรง
เอาแล้วครับพลาดลูกแรกครับเจ้าโต้ มาแล้วครับทีมงานหมูม่นครับ ไม่ยอมครับ
ห้าสี่
ห้าต่อสี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ตัดมาเอาแล้วครับนิ่งครับ โอ้
มุมมนได้แต้ม
ของเรามีนักเตะหน้าตาเหมือนเกาหลีนะครับ ฝั่งทางนี้ หน้าตาดีเหมือนกันนะครับคนไทยนะครับ
ห้าเท่า
ห้าเท่าครับเอาแล้วครับหมูม่น อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเจ้าครับยกขึ้นไปก้าหมูม่นโอ้ย
สองไม่จนได้แต้ม
ตรงนี้ครับ เอาแล้วครับ ยังสู้ครับ สอมิตรยนต์
หกห้า
ต่อห้าแล้ว อ้าวเจ้าโต
หมูมนได้แต้มเปลี่ยนทรง
เสิร์ฟไปไหนครับ พี่ก้าสู้ๆพี่ก้าหมูม่นหมูม่น เร็ว ชมรมตะกร้อหมูม่น แต้มยังไม่ห่าง
หกเท่า
หกเท่าครับพี่ก้าเสิร์ฟหยอดไป ยกขึ้นมา โต้
สองไม่จนได้แต้ม
ถ้าเป็นมอไซค์บีบบีบเลยครับลูกนี้กดกดหายเลยครับลูกนี้
หกเจ็ด
อ้าว
ออกสองมันอยู่ในแต้ม
สอมิตรยนต์ได้แต้มครับยังบอกไม่ถูกครับ
หก แปด
หกต่อแปด ตัดไป เอาละครับ เจ้าโต้ยกเจ้าต่อยกโอ้ติดเกี่ยวพี่ก้าโอ้เหนียวจริงๆ
สองไม่อยู่ในแต้มเปลี่ยนส่ง
จังหวะสองนี่แหละครับข้าเชียงขวัญไม่ยอมไม่ง่ายแล้วครับ ไม่ยอมให้กินง่ายๆแล้วครับ
เก้าหก
เก้าต่อหกสี่ช่วงตัวพี่ก้าโอ้
สองไม่อยู่ในแต้ม
เอาแล้วครับไปแล้วครับสอมิตรยนต์ แต่หมูม่นก็ยังสู้ครับ
สิบ หก
สิบต่อหก ตัดมา ก๊อปว่าไงยกเข้าไปกล้าเชียงขวานลุโอ้
สองมิตรยนต์ได้แต้ม
หนองย่าม้าครับทีมหนองย่าม้ากับทีมยโสธรครับ
เปลี่ยนส่ง
หมดหรือเปล่าครับพี่ก้า
ออกอีกหนึ่งลูกครับ สิบเอ็ด หก
สิบเอ็ดต่อหกครับ โตตัดมา ยกเข้าไปก้า โอ้หล้นมา พี่ก้าบอกว่าตีหัวซะเลย เจ้า โต้
สองไม่ยนต์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
เอาระเบิดไปกินแล้วครับถ้าข้ามไปแบบนี้คือเจ้าโต้ให้กดหายกดหายครับ
หก สิบสอง
หกสิบสอง
หน่วยรถตู้ครับขอขอเชิญครับทีมหน่วยรถตู้ครับ
ตัดไป
หน่วยรถตู้กับ
บอยกาละสิน
ทีมบีบีหลังคาเหล็กนะครับ
โอ้
สองไม่ยนต์ได้แต้ม
โห
ทีมบีบีหลังคาเหล็กนะครับกับทีมหน่วยรถตู้เชิญนะครับสนามสองครับส่งตัวแทนก็ได้นะครับ
ติดเต็มกล้องครับโอ้โห
หก สิบสาม
ยังอยู่ครับ ยังไม่ไปไหนครับ บอยเอาอีกแล้วครับเจ้าบอยครับ
สองมิตรยนต์ได้แต้ม
สอมิตรยนต์ได้แต้มอีกแล้วครับ
หมูมนแต้มเดียวเกมนะครับ
หมูม้วนแต้มเดียวเกมครับ ป้าเตนักอีดีวะ เอาแล้วครับ
หกสิบสี่
ตัดไป สอมิตรยนต์ โอ
เหลือผู้เล่นหน้าซ้ายส้องมิตรยนต์ตะไคร่หมูมนได้แต้ม เปลี่ยนทรง
หมูม่วนได้แต้มครับ
สนามสองนะครับต้องดูนะครับนักกีฬาลองเช็คดูนะครับว่าตัวเองเตะได้ไหมถ้าเตะได้ก็เตะนะครับแต่นักกีฬาอยู่ในสนามอย่างเดียวห้ามออกมาจากสนาม
เอาแล้วครับหมูม่วนยังไม่ยอมครับ เอาแต้มให้มากที่สุดครับหมูม่วนครับ
สิบสี่
นะครับจะมีคนตามเก็บตะกร้อให้นะครับ
เจ็ด
สิบสี่เจ็ดครับ ตัดมา ที่กล้าเชียงขวัญเปิด
สำหรับผู้ใดที่อยากเตะก่อนนะครับ
นักยกเกาหลียกโอ้โห
สิบห้าเคลียร์นักกีฬาเส้นหลังผลการแข่งขันในเซตที่สองสอมิตรยนต์เอาชนะหมูมันด้วยคะแนนสิบห้าต่อเจ็ดสรุปผลการแข่งขัน
มา
สอมิตรยนต์เอาชนะหมูมันด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ
สุดยอดนะครับ
สอมิตรยนต์เอาชนะหมูม่นด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตครับ
คู่ต่อไปครับมาเลยนะฮะทีมสนามวัดนะครับกับลูกโยนป่าสนามหนึ่งนะลงเลยครับไม่ต้องวอร์มครับ มาเลยครับ